สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ชวนเพื่อนๆมาทำ ยำมะม่วงสดปลาย่างนะครับผมมาชมด้วยกันนะครับผมนะ มีปลาย่างตำแล้วเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็น้ำพริกนะครับผมนะ เป็น พริกป่น กับปลาย่างเช่นกันเนาะ มีถั่วลิสงป่นครับ ต้นหอมผักชีครับแครอทซอยครับ หอมแดงซอย มีมะเขือเทศเชอรี่นะครับแล้วก็มะนาวหนึ่งลูกนะครับผม แล้วก็มะม่วงนะครับผมนะ มีน้ำปลา น้ำตาลนะครับผมเครื่อง ยำเนาะ มาชมกันได้กันครับ ใส่ น้ำพริกนะครับผมนะ ใส่น้ำปลา สองช้อนโต๊ะนะครับผมนะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ก็หอมแดงครับผมนะ มาครับทุกท่านครับผมทานกันครับ แซ่บๆเลยครับผมนะ จะใส่มะเขือเทศครับ แครอทครับ กับมะนาว ใช้น้ำมะนาวหนึ่งลูกนะครับผม แซ่บๆกันเลยครับผม กลิ่นหอมๆนะครับจะใส่ปลาย่างนะครับผมนะ ถั่วลิสงครับ จะใส่ มะม่วงซอยลงไปนะครับผม มะม่วงสับครับ หอมมากเลยครับผมมาครับท่านครับผมนะ ยำมะม่วงสดปลาย่างนะครับผมนะ ยำบ้านๆเลยเนาะนะครับผมนะ จะไม่ยำน้ำเยอะมากเนาะนะครับผม หอมมากนะครับผมแซ่บๆกันเลยครับผมนะ หอมปลาย่างนะครับผมนะ ตักเสิร์ฟเลยครับยำเสร็จแล้วครับผม ผักหัวจานก็จะมีผักสลัดใบแดงนะครับถั่วพูเล็กน้อยนะครับ ถั่วฝักยาวนะครับผักกาดขาวกระหล่ำปีนะครับผม มาครับทุกท่านครับผม แซ่บๆเลยครับผมนะ หอมมากนะครับผมแซ่บๆเลยครับผมมาครับท่านครับผม ทำยำมะม่วงปลาดุกเออปลาย่างแล้วกันครับ ยำมะม่วงสดปลาย่างครับ หอมมากเลยครับตอนนี้ เราจะโรยด้วยต้นหอมผักชีน้อยนะครับผม มาครับครับผม แซ่บๆกันเลยครับเรียบร้อยแล้วครับ มาครับทุกท่านครับผมอร่อยแน่นอนครับ ให้ดูดูด้านข้างเนาะ ยำมะม่วงสดปลาย่างครับแซ่บๆแล้วครับผม ทานกับผักสลัดเอ่อผักสลัดผักสดนะครับหลายอย่างเลยนะครับผมแซ่บๆกันเลยครับมาครับทุกท่านครับผมทานด้วยกันครับคลิปนี้ก็จบกันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ